สวัสดีครับแปลงโปรดชีวิตดินครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาประกอบ รถ L45 นะครับ Kubota ประกอบล้อเกวียนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปผ่าร่องมัน
จากคราวที่แล้วที่ผมประกอบล้อโย่งหรือว่าล้อเกวียน ก็จะใช้ตัวรอกนะครับ เป็นตัวยกขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนล้อ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะทำงานยาก คราวนี้ผมก็เลยมาใช้เหล็กกล่อง จะมาทำเป็นฐานนะครับสำหรับค้ำตัวรถ เราจะไม่ใช้รอกแล้วนะครับ แต่ว่าเหล็กกล่องนี้ดูเหมือนจะไม่แข็งแรง แต่พอเราพอออกพอเชื่อม มันก็สามารถรับน้ำหนักได้นะครับสำหรับรถ Kubota L45 แล้วก็ทำการถอดล้อหน้าก่อน พอถอดล้อหน้าเสร็จแล้ว เราก็จะต้อง ถอดล้อหลังพอดีผมทำสูงไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยต้องมีตัวบันไดปีนขึ้นมา ซึ่งมันเป็นตัวบันไดที่ผมใช้ ข้ามท่อ PVC งานมันก็จะลดขั้นตอนนะครับ เราก็สามารถทำงานได้ง่ายขึ้น
อันนี้จะยึดอยู่ที่
สำหรับตัวฐานนะครับ พอดันแม่แรงขึ้น มันก็จะมีเป็นแกน ผมจะใช้เป็นเหล็กตันนะครับเป็นเหล็กเพลานิ้ว2พอเราใช้แม่แรงดันขึ้นไป เราก็จะมีตัวสลักนะครับ พอระดับมันได้แล้วเราก็ใช้สลักคั่นไว้ มันจะทำให้ รถมัน balance นะครับ มันจะมั่นคงกว่าที่ผมเคยใช้รอก ถึงแม้เราใช้รอกนะครับ เราก็ต้องหาพวกเหล็กหรืออะไรมาค้ำไว้นะครับ ตอนที่เรา เปลี่ยนล้อ อย่างที่ทำเป็นฐานแบบนี้มันก็จะมั่นคง
พื้นที่มันเอียง
อันนี้นะครับรอยแต้มไว้เฉยๆ
แต้มไว้นี่
เป็นทดลองนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำเชื่อมหรือว่าใช้ยางมาหนุนให้มันแข็งแรงแล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ